ใหญ่ๆไม่เล็กๆชอบแฮ่ไม่ใช่เอาใหม่เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบชอบถูกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวถูกแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับบัวระบายใบระบัว38จ้า
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องเอิญรถซิ่งจ้า
เอาของใหญ่มาฝากอีกแล้ว
ครับผม
ผู้ใดหูโตมันหลวมๆอยากได้ใหญ่ๆมาทางพี่ทั้งพี่อะไรหลวมวะ
อันนี้หมาย ถึงอะไร
นั่นน่ะสิมาถึงอะไรหลวมอะละไว้ในฐานที่เข้าใจอะวันนี้เอาอะไรมาฝาก FC น้องเอิญ
Isuzu D-Max 1.9L HI-LANDER Cab ปี 2018 จ้า
เปิดราคาขายที่
519,000 บาท
ออกรถกับเราวันนี้ใช้เงินของเราแค่
0 บาทเอาไปเลย
ซื้อสดก็ราคานี้ซื้อผ่อนเอาไปเลยโปรใช้ผ่อน
5 เดือน
5 เดือนแรกผ่อนแค่
5,400 บาท
หลังจากนั้น
8,900 บาทเอาไปเลยจ้า
นะคะดูรถกันเลยพี่น้องนะคะอาชีพไหนก็ออกได้ขอแค่มีเอกสารติดแบ็คลิสต์คุณพี่เดินหนีไปเลยไม่งั้นก็หาคนซื้อแทนมา
ถูกต้องน็อตเดิมนะคะร่องแก้มสวยๆแบบนี้เบรกธรรมดาคานหน้าน็อตไม่มีแกะเลยฝั่งนู้นเป็นยังไงครับผม
ฝั่งนี้นะคะบอกเลยว่านี่นะคะเขาเอิ้นเอียงกว่านะแผ่นเพจนะคะพี่น้องยังอยู่เด้อแล้วก็ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการแกะการถอดแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคะ
แผ่นเพจ แผ่นกันความร้อนอยู่เหมือนเดิมจ้ากระจังหน้าสวยๆครับผม
ครับผมรอบคันสวยๆนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะป้ายแดงแท้ๆเลยบอกเลยว่าคันนี้ไม่แค่
ค่ะ
50,000 กว่า
ถูกต้อง
ใครสนใจอยากจับอยากจองเดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางหน่อยจ้า
Facebook นะคะลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบน YouTube อยู่ด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกใครเลือกโทรมาแล้วก็ขอฝาก TikTok ด้วยนะคะ SC Motor SK SC Motor 2 เบอร์โทรอยู่ด้านล่างโทรได้แอดไลน์ได้จ้า
ต่างจังหวัดไม่ต้องมานะ
บริการทำสัญญาถึงที่
ส่งรถฟรีเข้าหน้าบ้าน
รับรถ
แน่นอนจวด
แก้ว